สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะหมามาต้อยและคาร่าเราจะไปขายขวดพลาสติกขายขวดเบียร์กันนะคะ นี่นะคะ ขายขวดน้ำขวดเบียร์กันนะคะ ที่นี่นะคะ ขวดเนี่ยมีค่ามีราคานะคะ มันจะมีแบบว่านี่นะคะ ก็คือสามารถขายได้นะคะ ขายกลับคืนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตได้นะคะ ขวดละนะคะ เห็นราคาไหมคะเพื่อนๆคะ25 เซนต์นะ4ขวดก็เป็น1ยูโรแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ วันนี้มีเยอะเลยหมาต้อยกับคาร่าเราจะไปขายนะคะ ขายเสร็จแล้วเราก็จะแลกเอาของกลับมานะคะ ว่าจะได้อะไรมั่งนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ขวดของเรานะคะ ขวดกระป๋องขวดน้ำขวดน้ำอัดลมนะคะ ถ้ามีสัญลักษณ์นะคะ มีสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือขายคืนได้นะคะ เนี่ยค่ะ25 เซนต์นะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะมีแบบนี้เราก็จะขายคืนเดี๋ยวคาร่าจะไปขายนะคะ นี่นะคะ ถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือขายคืนได้เลยนะคะ วันนี้มีแดดนะคะ เขาเรียกว่าอะไรยานพาหนะของเราสองคนแม่ลูกนะคะป๊าป๊าโทมัสไม่อยู่วันนี้อากาศดีมีแดดนะคะ เราจะปั่นจักรยานนะคะ ไปขายขวดกันนั่นเองนะคะ เนี่ยคาร่าเขาตื่นเต้นนะคะ กระโดดโลดเต้นนะคะ เราจะไปขายขวดนะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะคะ คนเยอรมันเนี่ยขวดนะคะมีค่านะคะ ขวดพลาสติกขวดอะไรก็ตามนี่มีค่านะคะ4ขวดก็เป็น1ยูโรแล้วนะคะ ก็ไปแลกซื้อของเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ไปถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเราขายขวดเราจะได้เท่าไหร่นะคาร่าไปกันเลยไหมคะลูก ไปกันเลยไหมคะ ไปขายขวดกันเลยไหมคะ ย่าไปตามกันเลย เราปั่นจักรยานไปนะคะ จักรยานอยู่ตรงนี้นะคะซูเปอร์อิงของหมาต้อยนั่นเองนะคะมาต้อยกับคาร่าเราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยจักรยานนั่นเองนะคะไปขายขวดกันค่ะ ตามกันไปเลย ตอนนี้นะคะเราสองคนแม่ลูกนะคะ ก็มาได้ถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ครึ่งทางแล้วนะปั่นจักรยานนะคะ ไปขายขวดพลาสติกนั่นเองนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ อากาศก็ดีสดใสมาก สดใสไหมคะลูก สดใสไหมคะ
ใช่
ไหนเงยหน้ามาหน่อยดิเห็นหน้าไหม
ใช่
นี่ค่ะสองคนแม่ลูกนะคะ ปั่นจักรยานไปขายขวดนั่นเองนะคะ สองตายายนะคะ จูงมือกันนะคะอยู่ด้านหลัง เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ อย่างนี้ก็แล้วกัน คาร่าก็ไม่ยอมมองกล้องเลยนะคะ ตลอดสองข้างทางนี้ก็จะมีผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เริ่มบานดอกแล้วนะคะเพราะว่าคนเยอรมันเขาไม่กินผักอะไรที่มันแบบออกตามป่าอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยเก็บกันเห็ดหรืออะไรก็ตาม ถ้าเขาจะกินเขาจะซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตไงคะ เสียงจะค่อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่า เสียง ปั่นจักรยานเนาะมันก็จะมีเส้นทางปั่นจักรยานนะคะไม่ได้ใช้รถถนนใหญ่นั่นเอง คาร่าคะลูกเสียงดังนะคะลูก
ไม่
คาร่านี่ก็ดื้อใช่ย่อยเลยนะคะ ก็ Fahrrad มานะคะ Fahrrad ก็คือจักรยานนั่นเองนะคะ โอ้ยเสี้ยน นี่นะคะ ปั่นจักรยานไปขายขวดนั่นเองนะคะ อากาศดีนะคะ ไม่ต้องใส่แจ็คเก็ตตัวใหญ่ๆแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากๆ สดชื่นนะคะ ท้องฟ้าก็สวยงามค่ะ ถนนเส้นทางนี้เป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ กระดึกกระดักเลยนะคะ อ่ะเนาะเดี๋ยวถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเดี๋ยวมามาต้อยอัดคลิปอีกรอบนึงเนาะเพราะว่า อันนี้มันเส้นทางจักรยานเนาะมันจะแบบ ขรุขระขรุขระนิดนึงเนาะ
Coca-Cola?
ขรุขระค่ะลูก
ไม่ Coca-Cola.
เดี๋ยวถึงซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวค่อยถ่ายอีกรอบนึงเนาะค่อยอัดคลิปอีกรอบนึงนะคะนี่ค่ะด้านหลังเป็นขวดพลาสติกนะคะ ขวดที่เราจะขายกันนั่นเองนะคะ ใส่สัมภาระมาด้านหลังเลยนะคะสองคนแม่ลูกนะคะ ตอนนี้นะคะมามาต้อยกับคาร่าเรามาถึงนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ Kaufland ซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะคะ เราก็จะเข้าไปขายขวดนะก่อนอื่นเราต้องไปเอารถเข็นก่อนนะคะ เอ๊ะ นี่หลับตาทำไมเนาะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราจะจอดจักรยานไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปเอารถเข็นกันนะคะ เพื่อว่า เอาไปเข็นใส่ของนะคะ อุ้ย โอเคนะคะ
Baby
ที่จอดจักรยานก็อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจอดจักรยานนะคะแล้วไปเอารถเข็นกัน ตอนนี้ถือขวดมาแล้วนะคะ หารถเข็นก่อน มาตรงนี้ลูก มีรถเข็นอยู่หนึ่งคัน คันนี้ใหญ่ดีนะคะ
แล้วมันมีเป็นอะไร
มันเล็ก อาจจะขึ้นรถไหม ขึ้นไหมคะ ขึ้นไหมลูก นี่คาร่านั่งรถเข็นนะคะ
Mama, อันนี้
อย่า ตอนนี้นะคะเราเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตเราไม่ต้องปิดจมูกแล้วนะคะ เพราะว่าที่เยอรมันเขายกเลิกการปิดจมูกการใส่แมสแล้วนะคะ เราจะไปขายขวดกันใช่ไหมคะลูกคาร่ายกมือหน่อยค่ะ มองมาทางนี้หน่อยค่ะ นี่ค่ะคาร่านั่งนะคะคาร่าจะขายขวดนั่นเอง ดูนะคะว่าจะได้เท่าไหร่เราขายขวดเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นบิลมานะคะ แล้วเราก็ไปซื้อของนะคะในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเราจะมาจุดที่เขาขายขวดกันแล้วนะคะอ้าวคาร่าลุกขึ้นยืนนะคะคาร่าจะขายขวดให้นะคะคาร่าเขารู้เดี๋ยวกันลูกไม่ได้อ่ะอันนี้มันไม่ได้มันไม่มีนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของคาร่าใส่เลยค่ะลูกตอนนี้ได้ 1.5 ยูโรแล้วนะคะ 1.5 แล้วคาร่าหมาม่าจะยื่นให้
ไม่มาไม่
เร็วๆลูกนะคะตกขวดละ25 เซนต์นะคะ2.75 3แล้วนะคะเดี๋ยวก็ลูกมันบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้ก็ไม่ได้นะคะโอ้ได้4 ยูโรแล้วลูก 25ใกล้หมดแล้วค่ะใกล้หมดแล้วนะคะ โอ้ 5 ยูโรนะคะ โอ้มันคืออะไรลูก ใส่ทางด้านนี้ค่ะลูก
Ah.
ใส่ผิดด้านนะคะ 5 ยูโรแล้วนะคะ 5.5 5.75 นะคะ 6 ยูโรแล้วนะคะ เยี่ยมเลยนะคะ หมดหรือยังคะลูก โอ้ ได้ 6.5 ยูโรอันนั้นใส่ไม่ได้นะคะเอาคาร่ากดเลยกดตรงไหนคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นบิลออกมาคาร่าอย่าเอามือปิดค่ะลูก นี่ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อยดินะคะ ได้ 6.5 ยูโร 6.5 ยูโรคูณ 36 ดูนะคะ นี่นะคะ เราขายขวดได้ทั้งหมดนะคะ 6.5 ยูโรนะ 6.5 ยูโรคูณ 36 บาทนะคะ ได้เยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปซื้อของข้างในนะคะ
Eins,
ค่ะลูก
drei, vier, vier.
ก็คือคาร่านับเลขนะ eins zwei drei vier fünf นะคะคือนับเลข1 2 3 4 5นี่แหละ
Eins, zwei, drei, vier.
ค่ะเลข vier ก็คือ4นั่นเองนะคะนะคะ เราขายขวดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปข้างในกันค่ะนะคะ เดี๋ยวตามไปชอบกันข้างในคาร่าใส่ในนี้ โอเคนะเดี๋ยวไปซื้อของข้างในกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai In Deutschland และมาม่าต้อยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย มีคนมาทักทายด้วยเนาะเอาไปกันเลยกลับบ้านกันนะลูก